ภาพที่ 1 การตอบคำถามในเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดขึ้นก่อนกันถ้าหากเราพิจารณาตามหลักการแห่งการสร้างสรรค์พ่อกับแม่จะต้องมาก่อนลูกเสมอนี่คือข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่ตอบคำถามเกี่ยวกับที่มาของชีวิต บทสรุปก็คือชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่มันถูกสร้างขึ้นมา ดังนั้นเราจะต้องพิจารณาประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์ทุกสิ่งและทุกชีวิต ทำไมเราจึงเรียกว่าสมบูรณ์ก็เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันและต่อไปในอนาคตทุกอย่างถูกสร้างขึ้นตามหลักการเดียวกัน หลักการนั้นมี2มิติคือแนวดิ่งที่สมบูรณ์และแนวราบที่สัมผัส สรุปประเด็นสำคัญภาพที่ 1 ภาพที่ 2 แสดงให้เห็นว่าทุกคนมาจากพ่อกับแม่เสมอข้อเท็จจริงนี้มีความสมบูรณ์ในตัวมันเอง เหตุผลนี้ควรเป็นเข็มทิศนำทางความคิดเพื่อการเข้าใจรากเริ่มแรกของชีวิตซึ่งสมบูรณ์ การจำนนต่อความจริงเท่ากันจะทำให้เข้าใจอย่างชัดเจนว่า เรามาจากจุดเริ่มต้นเดียวกันอย่างสมบูรณ์นี่เป็นการยกระดับความเข้าใจชีวิตไปอีกระดับหนึ่งที่สูงกว่าในอดีต ไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะใช้โต้แย้งความจริงนี้ได้นี่คือจุดเริ่มต้นของความร่วมมือเพื่อการนับหนึ่งอย่างถูกต้องแล้ว เราก็จะสามารถเรียนรู้ความจริงในประเด็นที่ลึกกว่านี้ การเชื่อมต่อกับความจริงแม้ว่าจะมีพื้นฐานที่แตกต่างกันมากมายก็ตามแต่เมื่อเวลามาถึงแล้วความเข้าใจก็จะถูกพัฒนาขึ้นจากอดีตที่อยู่ภายใต้เงามืดเหมือนกัน เพื่อพลิกกลับไปอยู่ในความชัดเจน มันจะส่งผลทำให้ทุกความเชื่อในอดีตสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างสวยงาม สรุปประเด็นสำคัญภาพที่ 2 ภาพที่ 3 แสดงถึงลักษณะพิเศษที่เป็นคู่อย่างสมบูรณ์ซึ่งหมายถึงการปฏิสนธิระหว่างไข่และสเปิร์มนี่คือเหตุผลที่เพศตรงข้ามมีแรงดึงดูดระหว่างกันใน2มิติคือมิติภายในได้แก่ความรักและมิติภายนอกได้แก่พลังงานทั้งสองมิตินั้นอยู่เบื้องหลังกระบวนการทั้งหมดในการสร้างสรรค์สรรพสิ่งและชีวิตสิ่งเหล่านี้ไม่เคยถูกสอนมาก่อนเพราะว่าผู้คนทั้งหลายไม่เข้าใจหลักการที่เป็นความแท้จริงของชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาคือชีวิตที่ไม่เป็นธรรมคือการไม่มีโอกาสได้รับรู้ความจริงว่าชีวิตนี้คืออะไรนี่คือปัญหาที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูให้สามารถดำเนินชีวิตไปตามมาตรฐานเริ่มแรกของชีวิตซึ่งส่งผลทำให้ผู้คนไม่ได้ดำเนินชีวิตตามหลักการเริ่มแรกที่ได้ถูกออกแบบเอาไว้ก่อนการสร้างสรรค์ สรุปประเด็นสำคัญภาพที่ 3 ภาพที่ 4 แสดงสัญลักษณ์ต่างๆในแว่นขยายที่ได้รวบรวมสิ่งที่สื่อถึงหลักการแห่งการสร้างสรรค์เอาไว้ที่สามารถจะทำความเข้าใจได้ในหลายๆมิติซึ่งภาพทั้งหมดมีความหมายเหมือนกันคือมีกระบวนการจากฐาน4ตำแหน่ง ทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้ดังนี้ 1. จุดเริ่มต้นหมายความว่ากระบวนการทั้งหมด จะต้องมาจากจุดเริ่มต้นเสมอถ้าหากปราศจากจุดเริ่มต้นมันจะไม่มีสิ่งใดถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเลย 2. แบ่งออกมาเป็นบวกหรือเพศผู้ 3. แบ่งออกมาเป็นลบหรือเพศเมีย 4. การรวมหรือผลลัพธ์จากกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์เช่นลูกเกิดจากการรวมสายเลือดระหว่างสายเลือดของพ่อกับสายเลือดของแม่นั่นเอง สรุปประเด็นสำคัญภาพที่ 4 ภาพที่ 5 มีสมการของฐาน4ตำแหน่ง x ตัวแรกหมายถึงจุดเริ่มต้น e เท่ากับ m 4ยกกำลังสองที่อยู่ในวงเล็บ ซึ่งแสดงถึงกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์และ x ตัวสุดท้ายหมายถึงผลลัพธ์จากกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ ภาพต่อมารูปมูลฐานแห่งชีวิตสองรูปแสดงให้เห็นว่าชายและหญิงนั้น เป็นผลลัพธ์จากกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ในอดีตที่จะสร้างผลลัพธ์ใหม่ ต่อไปในอนาคตเมื่อชายหญิงรักซึ่งกันและกัน และตกลงจะใช้ชีวิตร่วมกันกระบวนการทั้งหมดก็จะดำเนินต่อไปเหมือนในอดีตทุกประการ ขอให้เรากลับมาดูสมการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงลูกศรสีแดงสองอัน ที่ชี้ให้เห็นว่าจากผลลัพธ์ก็จะสร้างเหตุอันใหม่หมายถึงลูกพัฒนากลายเป็นพ่อแม่ และลูกรุ่นต่อต่อไปในอนาคตก็จะพัฒนากลายเป็นพ่อแม่รุ่นใหม่ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเป็นมูลฐานแห่งชีวิตหลักการเหล่านี้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง สรุปประเด็นสำคัญภาพที่ 5 ภาพที่ 6 เป็นการสรุปให้เห็นง่ายๆว่าชีวิตของเราทุกคนมีต้นเหตุมาจากอะไรมนุษย์ได้สร้างครอบครัวและขยายเผ่าพันธุ์ออกไปอย่างไรภาพนี้แสดงถึงคุณค่าของความรักชีวิตและสายเลือดอันเป็นคุณค่าที่สูงส่ง ซึ่งในอดีตเราไม่ได้ให้ความสำคัญถึงประเด็นเหล่านี้ อย่างไรก็ตามเมื่อมนุษยชาติมองเห็นคุณค่าของชีวิตเสมอกันแล้วผู้คนก็จะหันมาให้ความสำคัญกับคุณค่าของความรักชีวิตและสายเลือดมากยิ่งขึ้น นี่คือการยกระดับจากอดีตมาสู่ปัจจุบันที่ดีเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของมนุษยชาติโดยรวม สรุปประเด็นสำคัญภาพที่ 6 ภาพที่ 7 แสดงให้เห็นว่าชีวิตนั้นมีต้นเหตุมาจากสองโลกที่คู่ขนานกัน ซึ่งในอดีตเรื่องนี้ยังอยู่ในการถกเถียงกันอันมีสาเหตุมาจากความไม่รู้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อทุกคนเข้าใจหลักการอย่างแท้จริงแล้วทุกคนก็จะเริ่มเข้าใจชีวิตทีละประเด็น ซึ่งจะไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรมากนัก ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีองค์ความรู้มากมายที่เราสามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากอะไรเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้เรามี AI เป็นที่ปรึกษาชั้นยอดของเรา AI นั้นยึดเอาความแท้จริง เป็นที่ตั้งแม้ว่า AI จะไม่รู้ทุกเรื่องแต่ AI จะใช้หลักเหตุผลเป็นสำคัญลองถาม AI เกี่ยวกับภาพมูลฐานแห่งชีวิตนะทุกคน สรุปประเด็นสำคัญภาพที่ 7 Mr. Understand ตอนรู้ทันความชั่ว